หมงจ้า channel สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสาระบันเทิง และอาจมีเนื้อหาที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ล่าเรื่องเล่า EP ที่ 3 จิปาถะหนุมาน กล่าวกันว่ารูปปั้นหนุมานปัญจมุขที่ปั้นขึ้นด้วยดินที่มีผู้คนกราบไหว้บูชากันเป็นอันมากนั้น เป็นรูปหนุมานแบบมนุษย์ในท่ายืน ทางขวามือจะมีหัวสัตว์เรียงต่อออกมาสองหัว ส่วนทางด้านซ้ายมือก็มีหัวสัตว์เรียงต่อออกมาสองหัวเช่นเดียวกัน หัวที่เป็นหัวหนุมานจริงๆนั้นจะอยู่ตรงกลาง อีกรูปหนึ่งอยู่ที่ปัญจาบมีห้าหน้า10มือ แต่ละหน้าว่ากันว่าจะมีฤทธิ์เดชต่างกันออกไป และส่วนที่เป็นหน้าหนุมานนั้นจะมีฤทธิ์มากที่สุด ใบหน้าที่เพิ่มขึ้นมาอีก4ใบหน้านั้นประกอบไปด้วย 1 หน้าสิงห์หรือนรสิงห์ที่กล่าวกันว่าเมื่อบูชาแล้วจะช่วยขจัดความกลัวให้หมดไป ใบหน้าที่2ก็คือหน้าครุฑซึ่งเป็นพาหนะของพระวิษณุจะช่วยขจัดอันตรายจากเหล่างู 3. หน้าราหะหรือหน้าหมูซึ่งเชื่อว่าจะช่วยรักษาโรคต่างๆได้ และ 4. หน้าไฮยครีบหรือหน้าม้าบูชาแล้วจะช่วยขจัดพวกภูตผีปีศาจได้ นอกจากนี้รูปหนุมานปัญจมุขยังได้รับการบูชาอย่างแพร่หลายในพาราณสี ราชสถานมหาราช และทางตอนใต้ของอินเดียอีกด้วย รูปปั้นหนุมานที่มีชื่อเสียงนอกจากหนุมานปัญจมุขแล้ว ก็ยังมีรูปปั้นที่เมืองลักเนาอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นรูปหนุมานในท่ายืนมี10มือ รูปร่างอ้วนแบบคนอินเดีย นุ่งกางเกงขาสั้นเหนือเข่า มีผ้าห้อยหน้าไม่สวมเสื้อ และด้วยการที่มีมือหลายมือนี่เองจึงต้องมีสิ่งของมาให้ถือเช่น ธงชัย พระขรรค์ ของง้าว ตรี บ่อง และผลไม้เป็นต้น รูปหนุมานของอินเดียนั้นจะมีเครื่องประดับศีรษะหรือมงกุฎอย่างในชวาหรืออินโดนีเซีย แต่รูปร่างของมงกุฎนั้นอาจจะแตกต่างกันออกไปตามฝีมือของช่าง ซึ่งต่างจากหนุมานของไทยเราที่จะสวมมงกุฎเฉพาะตอนที่ได้รับการสถาปนาให้นั่งเมืองเท่านั้น การนุ่งผ้าของหนุมานก็ไม่เป็นแบบอย่างแน่นอนตายตัว ส่วนมากมักนุ่งกางเกงขาสั้น ที่นุ่งโจงกระเบนก็พอมีบ้างเล็กน้อย แต่ที่แปลกตาก็คือนุ่งผ้าแบบกระโปรงสั้นมีลายบ้างไม่มีลายบ้าง แต่มีอยู่รูปหนึ่งซึ่งเป็นรูปเขียนลายเส้นของแคว้นโอริสา จะสวมเสื้อแขนยาว มีลายเป็นเกล็ด นุ่งกระโปรงยาวครึ่งแข้งมือถือแส้ ซึ่งเข้าใจว่ากำลังทำหน้าที่ปรนนิบัติพระรามกับนางสีดาอยู่ ตามเรื่องราวในรามเกียรติ์ของไทยเราได้กล่าวไว้ว่า ร่างของหนุมานนั้นประกอบขึ้นด้วยเทพศาสตราวุธ3อย่างด้วยกันก็คือ 1. คทาเพชรซึ่งเป็นสันหลังตลอดไปจนถึงหาง จึงทำให้หนุมานนั้นสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ 2. ตรีเพชรเป็นส่วนของร่างกายมือและเท้า และ 3. จักรแก้วเป็นส่วนของศีรษะ สำหรับตรีเพชรนั้นถือว่าเป็นสิ่งวิเศษกว่าอย่างอื่น เพราะเมื่อมีการต่อสู้กับศัตรู ก็จะสามารถชักตรีเพชรออกมาใช้เป็นอาวุธได้ ดังนั้นหนุมานของไทยจึงถือตรีเป็นอาวุธ ซึ่งจะแตกต่างกับของอินเดีย ที่จะถือคทาเป็นอาวุธนั่นเองครับท่านผู้ชม เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ทางช่องได้นำเสนอผ่านพ้นไปแล้วนั้น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมและสวัสดีครับผม